สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิดอีกครั้งในหมอฟันลงจอ วันนี้หมอนิดจะมาแชร์ในประเด็นที่เจอกันมากในคลินิกเลยค่ะ คนไข้มักจะมาบ่นนะคะ ว่าหมอคะรีเทนเนอร์ที่เคยใส่ได้อะตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้ว หรือบางคนจะบอกว่าฟันปลอมถอดได้ที่เคยใส่ได้ดีอะ ตอนนี้มันใส่ไม่ลงแล้ว มันเป็นเพราะอะไร มาฟังกันค่ะ จากประสบการณ์ของหมอนิด คนที่มีรีเทนเนอร์เคยใส่ได้แล้วใส่ไม่ลง คนที่เคยใส่ฟันปลอมได้แล้วใส่ไม่ลง สามารถสรุปเป็นสาเหตุได้ 3 กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มคนที่ขี้ลืม ใส่ใส่ถอดถอด 3 วันใส่ 4 วันถอด นึกได้ก็ใส่ลืมไปก็ไม่ใส่ บางทีลืมเป็นสัปดาห์ บางคนขั้นสุด ลืมไปเป็นเดือน โอ้โห หลักเดือนเนี่ย กลับมาใส่ทีมันจะใส่ไม่ลงแล้วนะคะ เพราะว่าฟันมันเคลื่อนไปจากตำแหน่งเดิมแล้ว เมื่อฟันเคลื่อนไปจากตำแหน่งเดิม แต่รีเทนเนอร์ของเราหรือฟันปลอมถอดได้มันเป็นอันเดิมอะค่ะ เราจะพยายามมาใส่ มันก็ไม่ลงที่ค่ะ คุณหมอคะ ป้าว่า ป้าไม่เคยเห็นฟันมันเคลื่อนเลยค่ะ มันเป็นคำถามที่ดีนะคะ หมอนิดขอตอบแบบนี้ค่ะ เหมือนกับโลกเราเนี่ยค่ะหมุนรอบตัวเอง แต่เราเคยสังเกตไหมคะว่าโลกมันหมุน เรารู้สึกไหมว่าเราเดินเดินไปแล้วโลกมันหมุน มันก็ไม่รู้สึก แต่เราเชื่อไหมคะว่าโลกหมุนรอบตัวเอง มันเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะที่พิสูจน์ได้ เหมือนกัน ฟันมันก็เคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปทุกๆวันเลยค่ะ แต่เราไม่ได้สังเกตเห็น แต่เมื่อนานวันเข้าเป็นหลักเดือน อันเนี้ยมันจะรู้สึกแล้ว ถ้ากลับไปใส่อันเดิมแล้วพยายามดันกลับลงไป มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อแล้วก็ฟันได้ หมอนิดไม่แนะนำให้ใส่กลับแล้วนะคะ สรุปสำหรับคนที่ขี้ลืมนะคะ อย่าลืมถอดรีเทนเนอร์หรือฟันปลอมถอดได้ทิ้งเอาไว้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าเราเสียค่าทำไปมันก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมคะ เราใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าจะดีกว่าค่ะ มาดูกันในกลุ่มที่ 2 เลยนะคะ คนที่เพิ่งไปอุดฟันมา หรือไปทำครอบฟันมาใหม่ๆ พอกลับมาใส่รีเทนเนอร์หรือฟันปลอม เอ๊ะ ทำไมใส่ไม่ลง ถ้าฟันซี่ที่เราอุดมันมีความเกี่ยวข้องกับตะขอหรือจุดพาดผ่านของรีเทนเนอร์หรือฟันปลอม อันนี้มันจะมีผลทำให้ ฟันปลอมหรือรีเทนเนอร์เนี่ยใส่ไม่ลงที่เดิมได้นะคะ อันนี้แก้ไขง่ายมากเลยค่ะ กลับไปให้คุณหมอที่คลินิกที่เราอุดฟันให้อะค่ะ แล้วไปพร้อมรีเทนเนอร์และฟันปลอม ไปให้คุณหมอแก้ให้ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่เผลอเอารีเทนเนอร์หรือฟันปลอมเนี่ยไปแช่น้ำร้อนหรือไปล้างน้ำอุ่น คือบางคนนะเข้าใจผิดไงคะ คิดว่าการที่เราไปแช่น้ำร้อน หรือไปล้างน้ำอุ่นน่ะมันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรค แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นการที่ทำให้ชิ้นงานนั้นน่ะ บิดเบี้ยวแล้วก็ผิดไปจากตำแหน่งเดิม ชิ้นงานนั้นอาจจะเสียไปเลยก็ได้นะคะ วันนี้อยากจะบอกคนไข้ทั้ง 3 กลุ่มนี้เลยค่ะว่า ถ้าเราใส่ชิ้นงานอะแล้วมันไม่ลงที่เดิม อย่าพยายามฝืนหรือกดดันลงไปนะคะ ทางแก้ก็คือเอาชิ้นงานนะคะกลับไปหาคุณหมอฟันค่ะ คุณหมอจะช่วยดูให้อันไหนที่มันจะกอแก้ไขได้นิดหน่อยแล้วไม่ต้องทำชิ้นใหม่คุณหมอจะแก้ให้ แต่บางงานที่มันบิดเบี้ยวผิดรูปไปอย่างแรง อันนี้อาจจะต้องพิมพ์ปากแล้วก็ทำชิ้นงานใหม่ วันนี้เชื่อเหลือเกินว่าคนที่ได้ฟังคลิปที่หมอนิดพูดในวันนี้แล้วเนี่ยก็คงจะไม่พลาดแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมคะ และจะเห็นว่าเรื่องราวดีๆนี้เป็นประโยชน์กับผู้คน ช่วยรบกวนแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลด้วยนะคะหมอนิดจากหมอฟันลงจอ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย